เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว เนี่ย มันตุดดำป่ะแมวมันตุดดำเลยแปะเหมือนเขาเรียกอะไรสาหร่ายป่ะสาหร่ายแปะข้างหน้าจนถึงข้างหลังเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวไอเนี่ยสาหร่ายมันแปะตั้งแต่ข้างหน้าจนถึงข้างหลังเลย นี่ทุกตัวมีสาหร่ายแปะหมด น่ารักจัด
The quiet before.
เปิดมา3ตัวงี้แล้ววะขาดิดาลีอ่ะขาดิดาลีอันกลางได้นะถ้าเราได้ ผมชอบกลางสุดอะ อย่างน้อยมันไม่ได้ไอ้พวกนี้มันก็ โอเค ได้เล่นละ ได้เล่นแล้วได้ถือว่าดีเนาะเราได้แหละเราได้เชลน่ามาเพิ่มตัวหนึ่งได้เนลีมาเพิ่มตัวหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวขึ้นเวลนะครับ3 4 item ไม่มีอะไรให้ใส่มีใครเปิดในโตปะ อันนี้เหมือนจะไซเฟอร์ AFK แต่ว่าไม่มีตัวคอนไซเฟอร์
NaKaMa 2025。
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้เติมได้ 24 ชั่วโมง สามารถเติมเกม League of Legends หรือว่าจะเป็นเกม TFT แถมเติมบนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม แถมจ่ายได้หลายช่องทางทั้งเว็บไซต์และ LINE จะเติมเกมทั้งทีให้นึกถึง Richman Shop ไม่แย่นะผมเปิดมาได้ในโตเลย แย่ตรงที่เราไม่มีอะไร2ดาวเนาะหมายถึงว่า unit ในโตคนนี้ไซเฟอร์เหรออ๋อกำลังจะเปิดไม่มีเดเว่นกับ F4 เราด้วย3 4 5 6 7 8 9เมื่อกี้นับตังค์อยู่10 บาทเลย ดูดีนะดูดีนะอันนี้ผม ให้ว่าดูดีนะครับเอาจริงผมขึ้นเลเวล5ได้เลยนะขึ้นได้ครับ เพราะว่า เราไม่ roll อยู่แล้วอะอย่างน้อยผมต้องในโตนี้ผมต้องการ2ดาวแค่2ตัวก็พอละ แบบไอ้นี่กับไอ้นี่ก็น่าจะพอละเริ่มมาได้เรื่อยเลยป่ะแบบนี้ไปดีเอ็นนะครับมาเกมแรกก็ได้เล่นเลย Nitro 7คน AFK มีใครหยิบมาบ้างอ่ะมี AFK บัตตี้ดีเลย์ซิลเวอร์สพูนตัวใหญ่ตัวใหญ่แล้วก็ปั๊มปิ้งคนเปิดไซเฟอร์อย่างผมเล่นเชลวน่าไม่ค่อยมาเร็วมีเอลิสมาก่อนแทบตลอดก็เล่นได้หมดครับ
I know what
ตึงผมพูดเลยนะตึง อันนี้ตึงอันนี้ไปทางเก่งนะไปทางเก่งนะครับอันนี้ ได้เลยทักทีเว้ย <laughs> เล่นในโตไม่โลสักทีทำไมเขาเอาไอ้นี่มายืนหน้าเอารูสติกเหรอมันก็ยังไม่มีใครเปิดไซเฟอร์นะน่าจะรู้สติกเฉยๆครับเพราะว่าเขาแพ้อยู่จะเก่งกว่านี้ถ้าพวก1 บาทมัน2ดาวสักทีไม่เป็นไรไม่ซีเรียสเหมือนที่ผมบอกผมเล่นในโตทีไรผมต้องการ2ดาวแค่2ตัวขั้นต่ำก่อนด่าน3ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่ก็ปล่อยมัน scaling ไปเรื่อยๆรอบนี้ถ้าจะไปเล่นเซริคือเราต้องหา3ชิ้นเลยเพราะว่า Exotech ไม่มีของให้เซริแต่ถ้าเล่นมิดฟอร์จูนมันเล่นได้2อย่างมิดฟอร์จูนกับต้อง Giant Belt ผมเลยพูดว่ามันเล่นได้2อย่างก็คือมิดฟอร์จูนกับเซริถ้าเล่น4บาทนะถ้า5บาทเล่นได้ทุกตัวครับ กดก็เล่นได้เวโก้ก็เล่นได้ออโรล่าก็ได้แต่4 บาทยังไงก็ต้อง2ตัวนี้ เล่น Legend ครับ ไม่เป็นไรให้ slam ผมไม่อยาก ผมควร slam ซันไฟไหมวะอยากชนะก็ซันไฟปะเดี๋ยวเช็คก่อนเวล5เหมือนกันเราเลนก้าเราด้วยที่ผมมีโอกาสแพ้เลนก้าเนี่ยแต่ใส่ซันไฟไปก็ไม่ได้ช่วยให้ชนะเลนก้า ช่างมันหมายักษ์ลกตาพี่ฆ่ามันหน่อยหมายักษ์คืออะไรอะไรคือหมายักษ์เนี่ยผมเจอเลนก้า มีฮอตไออีแล้วว่าสู้ไงอะแพ้ มิฟจูนจำเป็นต้องเปิด Syndicate ไหมคุณเล่นในอะไรอะถ้าคุณเล่นในโตไม่จำเป็นเพราะมันเปิดไม่ได้อยู่แล้วไม่มีรูให้เราไม่มีรูให้ลงเยอะพอ จริงๆก็ลงได้แต่ผมว่าไม่จำเป็นไปหาแท้ง4 บาท 5 บาทมาลงดีกว่ากับการที่คุณจะต้องไปนั่งเปิด Syndicate ตัว3 บาท 2 บาทมันไม่เก่งที่ไม่พอจริงๆที่มันพอนะแต่ผมว่ามันไม่เก่งเพราะว่าหลักๆเราใช้แค่4ตัวนี้ใช่ป่ะล่ะในโตที่เหลือเราเติมอะไรก็ได้ที่มันพอเว้ยแต่ผมว่ามันไม่เก่งพอหมาอยากเฉยนะมาไม่ไหวหมาคู่มันอะไรคืออะไรหมายักษ์อันนี้เหรอยักษ์ก็ไม่มีกาลันในเอ็นสารสีกาลันหมายักษ์คืออะไรอีกอะตัวเนี้ยเหรอนี่คือหมาเหรอคุยอะไรรู้เรื่องบ้างวะเนี่ย stream แต่ละวันคุยอะไรไม่รู้เรื่องทุกวันไม่มีวันไหนที่คุยจะเข้าใจ เดี๋ยวรอ item รอบนี้นะเราก็ slam เข้าไปก็เอลิส2ตัวปะปั๊บ ตัวหนึ่งก็ได้นะ รอบหน้าถ้าผมได้เอลิสกับเชวาน่าผม spike เลยอะนี่รีช่างแม่งเพราะผมจะ2ดาว3ตัวเอาไปก่อน1ครับ <laughs> ไม่มีใครเอ้ยเดี๋ยวไซเฟอร์เยอะจังไซเฟอร์คนที่1ไซเฟอร์คนที่2ก็มีไซเฟอร์เลือดเยอะกับไซเฟอร์ AFK เล่นไซเฟอร์เนี่ยนะ ใจมันได้เหรอพี่ชาย ผมได้กุนซูมา อ้ายให้อับกวนซัวกุนซัวสั้นฟอย ใครแพ้มอน คนนี้แพ้มอนนะเมื่อกี้เวล4ผมเห็นนะว่ามันกากบาทอะ <laughs> ฉันเห็นนะว่ามันกากบาทนะฉันเห็นนายนะ ไซเฟอร์แพ้มอนนะแบบพี่ชายแพ้ได้ยังไงเขาเวล4อยู่เลยเมื่อกี้เลยแพ้มอนนะดิอันนี้ผมต้องขาย มอเตอร์ไคเนาะเอาดอกเบี้ย4ตัวสู้มอนมันจริงๆ4ตัวสู้มอนได้แต่ต้องไม่ใช่ trade ไซเฟอร์ <laughs> เพราะ trade อื่นมันได้ buff อย่างอื่นไงไซเฟอร์มันไม่ได้เลยเลยมันก็เลยสู้ไม่ได้ <laughs> ถ้าลม Nitro ซ้ำจะเพิ่ม stack ด้วยไหมไม่เพิ่มครับไม่ช่วย ผมไม่ชอบซ้ายอ่ะ โอ้ยซ้ายนี้ได้อ่ะ ซ้ายนี้หรือขวานี้ก็ได้บอนฟอร์ไลท์ Nitro ก็เก่งนะแต่ว่าเราเอา stat ที่มันเล่นง่ายๆดีกว่า ตัวนี้ เดดเบดควิกซิลแสงผมคิดว่าเดดเบดนะ ถ้าตอนนี้ขึ้นเวลเราได้อะไรไม่ได้เลยคือถ้า Nitro มัน2ดาวหมดผมจะขึ้นเวลเว้ยมันไม่2ดาวขึ้นเวลก็ไม่รู้จะเติมไม่ขึ้นนะครับเพราะปกติถ้า2ดาวหมดผมจะรีบขึ้นเลเวลไปรีบเจอตัวเป็นแพงเจอไซเฟอร์มัน2ดาวแค่ตัวเดียวอะ ผมเหมือนที่ผมพูดผมต้องการ2ตัว ไอ้ Nitro อะเรายังไม่ได้สักทีตัวที่2อะมีอยู่คินเดรดอยู่ตัวเดียวแค่รุ่นพี่คินเดรดตัวเดียวงั้นเดี๋ยวรอบหน้ามันยังไม่6เนาะแต่เดี๋ยวผมจะขึ้น6แล้วก็ roll ทีหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บ ไม่ได้อะไรเลย มาไล่เอาละเลยไม่ถึงไม่ได้ Nitro อะไร2ดาวเลย เซรีอีกชิ้นผมใส่อะไรกุนซูอีกอันว่าจบ double กุนซูไม่ใครหยิบแล้วมั้งครับมี Invade Plus Divini แปะ item แปะ item คุม item คิแล้วก็ Invade Plus 2คน Invade S Plus แบบร่วมออกรอบ3เหรอ3ออกรอบ3 <laughs> เป็นไปได้ไหมอะตัวนั้นอะ ไม่น่าได้ปะ ไปแล้วโดนหยิบไปแล้ว ผมหยิบ double กุนซูรอไว้แล้วกัน มันมีคนตัวใหญ่2คนใช่ไหม เชวาน่า2ละ ถ้าอย่างนี้เล่นง่ายนะครับคินเด็ดไม่ซื้อเพิ่มนะครับเอาข้อจริงผมค่อนข้างชอบ7เลยนะครับจากบอร์ด ไอ้นี้2ดาว2ตัว7ไปเลยเพราะเราไปลุ้น 1% กับ 10% ได้ผมทำตามคลิปเออร์กอดได้แล้วครับแบบเดียวกันเป๊ะๆเลยไม่ถึงแล้ววะเฮ้ยไซเฟอร์นี่วะทำไมเขาเอาไปขังอะมันไซเฟอร์2คนเหรอบอร์ดนี้จริงเฟกไปเล่นไอ้นี่ก็ได้นะแอนนี่แต่ว่าผมไม่มีแอนนี่ item ผม slam มาเป็นเซรีแล้วอะอ๋อไซเฟอร์มันมี2คนมันเลยไปขัง ไม่พอกอะไรเลย ใส่กันเบสให้แอนนี่ตอนทิปเบอร์ตีแอนนี่จะได้ฮิวไหมก็ต้องได้ดิมันเป็นโอมิแวมเนี่ยฮิวในเกมนี้มันเป็นโอมิแวมไม่ว่าจะเป็นบัตเตอร์แทนอติกหรือว่ากูโดนอะไรตายวะเนี่ยของเมาอะโดนเอโซวารัสตายเลยชนะอยู่เห็นแม้แต่การเบสก็ตาม 10% มาหน่อยไม่มาเลยวะก็ยังไม่มา แต่ว่า ค่อนข้างดีนะ2ดาวเรา3ตัว3ตัวตรงนี้คนนี้รับละ314เหมือนจะได้ตัวละคร5บาทเหรอไอเทมแสงอะไรสักอย่างนี่ยังไม่รับเฮ้ยมีเซรีแล้วว่ะ <laughs> เชื่อคุณดูผมเลี้ยวไปไหนไม่ได้นอกจากเซรีกูใส่สแลมไอเทมไปแล้วว่ะหายแล้วไงเซรีกับเออร์กอดอะแต่เออร์กอดมันต้องนู่นอะเวลนู่นอะความชิบหายกำลังมาเยือนเราความชิบหายกำลังจะมาเยือนเราเลี้ยว9รอบ ขออนุญาตรีบขึ้นรีบโล
Let's admire me for a bit.
ไม่งั้นไม่ได้เล่นแน่ๆ
There is nothing to fear.
หอ หอ เฮ้ ใครครับเนี่ย <laughs> ไม่เล่นละเซรี ใครครับเนี่ยงำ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  <laughs> งำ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  Coronation ได้อะ ได้รับ complete item unit ของคุณได้รับ mana 10หน่วย โอ้ย โอกาส2ดาวเลย โชกาส2ดาวเลยป้ามป้ามป้าม ค่อนข้างตึงนะอันนี้เพราะว่าโชกาเรา2ดาวเลยไอ้นี้ถึกไอ้นี้ยื้อเล่นผมเล่นยื้อยาวๆอะถ้าผมใส่กากอยผมเหลืออะไรผมยังเหลือฮอตใช่ไหม โจแก่นเลือด 4,000 อะปิ้ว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 กด double กุนซูครับ <laughs> แรงจากเดดเบด เอาแรงจากเดดเบด มาดิ <laughs> หยุดยิ้มไม่ได้เลยให้ตายเถอะ ให้ตายเถอะนี่คู่นี่นี่คู่นี่นะครับที่เหลือก็เป็นแค่ Nitro คนนี้ไม่รับเหรอเขาจะรับ 4-7 ว่ะอ๋อแต่เลือดเขาพอเนี่ยมีแววมิเตอร์100มิเตอร์100ผมว่าต้อง กด2ดาวเลเวล8นี่แหละผมว่าไม่น่าได้100นี่ไงเซริ2ดาวแล้วเอ้ยยังนี่ว่ะคนนี้ Exotech 7เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่กด double กุนซูว่ะแคสอย่างรัวปึ้ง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 จะ 5.0 แล้วอะโคตรรัวเลย ขอบคุณครับไททันนิดลีได้นี่ลีคือ fighter 5 บาทเรานะเราได้มาเราค่อยใส่มันอุ้ยไม่ผมไม่มีทางได้เออกอดอยู่แล้วใช่ปะล่ะ <laughs> บูมบอทสำหรับพี่มันเก่งไหมก็เฉยๆอะก็เล่นได้ไม่ได้แย่ก็เนี่ยผมก็ลงบูมบอท2มันนะเออกอดไปแล้วนะครับ ผมหยิบออโรราปุ๊บผมได้ fighter เลยนี่หว่า fighter 5 บาทอะโอเค ก็คือนิเดลีเป็นฮอตไททันแล้วก็เซอร์เลเกตเดี๋ยวเราไปหาแท้งจากเว็บมอนอีกทีนึงเซจูนี่ ไอ้นี่ก็เก่งในโตนะคู่กับเอลิทอะ แต่ว่าต้องมีของเวทให้มันแต่ผมไม่มี ไป ชื่อคลิปหรือชื่อไลฟ์ชื่อไลฟ์ก็พิมพ์ชื่อไลฟ์ดิชื่อคลิปคือชื่ออะไร ชื่อไลฟ์หมายความว่าไงมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรอะมันทำไมเราเวลาเราตั้งอะไรเราต้องมีความหมายอะไรด้วยเหรอคือบางทีมันก็แค่อยากตั้งเฉยๆครับก็ไม่ได้มีอะไร ไม่ได้จะต้องหาเหตุผลอะไรชีวิตนี้ต้องหาเหตุผลมารองรับตลอดเลยเหรอคือปล่อยให้สมองมันโล่งบ้างก็ได้ ก็เข้าใจว่าอยากหาคำตอบแต่ผมก็เลยถามกลับว่าชีวิตนี้ต้องหาคำตอบอะไรทุกอย่างเลยเหรอให้สมองมันโล่งๆกินคีนบ้างก็ได้เครียดเยอะแล้วชีวิตอะกำลังเติบใหญ่ อันนี้ไซเฟอร์ <laughs> เฮ้ยใครก็ได้ฆ่ามันดิ นี่แล้วผมมีโอกาสเจอด้วยนะเว้ยที่ใครก็ได้ฆ่าพี่เขาหน่อยไม่งั้น ล็อบบี้นี้กำลังจะระเบิด เฮ้ยผมไม่เจออ่ะเขาเจอใครอ่ะเขามาเจอเซรีที่ยังไม่ส่งดาว คนเล่นเซรีเต็มไปหมด ดูดเข้ามากอด อันนี้บอร์ดเลนก้าโลอยู่เลนก้า6ตัวแล้วแต่ผมยังสู้ได้อยู่ เฮ้ยตายแล้วตายแล้ว <laughs> ล็อบบี้เซฟ อบบี้ safe บี้นี้ safe ครับอยู่รอดปลอดภัยกอดแต้มตาย อบบี้เราไปอยู่รอดปลอดภัย วี safe ของเซมาน่าควรเป็น fighter หรือสายตีไกลไปเลยเพราะมันชอบหมุนเข้าไปตายก็ดูดเลือดอันเดียวก็ฮอตครับที่เหลือก็แรงๆ fighter กากครับ เราเหลืออะไรอะ Redemption ปะเพราะว่าแทงไม่มีฮิว
Live fast, die young.
เฮ้ยในบอร์ดนี้ผมควรทำการเล่นเป็นอะไรวะเซรีมาแล้วไม่เล่นแล้วนะกอดผม2ตัวแล้วบอร์ดนี้การเล่นเราควรเป็นอะไรถึงเก่ง Boom Bot เหรอหรือว่าเป็นแค่แท้งโง่ๆตัวหนึ่งเหมือนเดิมคุณบอกเป็น Nitro พี่ตลกนะเป็น Nitro ตลกนะเป็น Execute กูไม่มี Execute ฮัลโหลเป็น Execute เชี่ยอะไรกูไม่มี Executioner มันเป็น Bruiser หรือเป็น Bastion ก็ได้อะ Bruiser น่าจะดีกว่าเพราะ Bastion มันถึกแค่ไม่กี่วิ Fiddle อะไรเฮ้ยแค่ข้างหลังกูตาย ข้างหลังผมตายอ่ะกำลังตึงๆเลย
The quiet before battle.
โอเคเราได้ แข็งหลักสักที ใช่หรือว่าผมลงออโรราวะแต่ออโรรามันไม่มี item อ่ะจริงผมอยากลงออโรรามากกว่านะต้องรอ item จากดาบรวมเยอะๆเดี๋ยวรอบหน้าเราไข่ระเบิดแล้วในตัวของตัวเองดีสุดครับ ตัวของตัวเองเฉย เฮ้ยผมโดน stun จิวนี่โดนได้ไงกูยืนริมสุดเลยนะเว้ย โอ้โดนแล้ว ไม่รู้ไม่รู้ <laughs> อร่อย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 ในโตไม่โลอร่อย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 เฮ้ยเอากอด2ดาวแล้วเมื่อกี้ ได้กระทะมาเพิ่ม บูมบอทใช้อะไรนะคนดูบูมบอทใช้ตะหลิวกับเชนเวส นี่เป็นบูมบอทไปก่อนเลย เอ้ยแต่กระทะผมทำไอ้นี่ได้นี่แหวนี่แหวคือเฮียเลย เราทำแบทชั่นได้นี่หว่า ทำ Bruiser ก็ได้นะ ไม่มีของ Bruiser บูมบอทใช้อะไรนะลืมเลย Chain Vest อ๋อแต่เมื่อกี้ไม่ได้หยิบ Chain Vest มา เมื่อกี้ทำบูมบอทได้นะแปลงหนึ่งแล้วก็แปลงโอโรล่าแล้วก็ลงบูมบอทอีกหนึ่ง เดี๋ยวกดเสก Chain Vest ให้ใช่ปะล่ะ งำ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  อร่อยบูมบอทไม่แต่บูมบอทใช้ตะหลิวใช่ไหมเฮ้ยตา เอ็กโซเทคผมไม่ได้เล่นเอ็กโซเทคเอ้ยแบทชั่นดิอ้าวเฮียไม่ได้เฮียสักอย่างที่กูพูด ของโอโรล่าแล้วกันทางนั้นอะ ลาบาดอนอีกอันก็ได้ไม่ได้อะไรสักอย่างเลยเฮ้ย เอามาเรโลมาเรโลได้มาเรโลได้ ผมอยากเล่นบูมบอท4เราต้องการ Chain Vest อะไม่บูมบอทใช้อะไรนะตะหลิวหรือกระทะตะหลิวใช้ตะหลิวเดี๋ยวรอตะหลิวก่อน ไม่ใช่รอตะหลิวผมต้องรอ คือเราตีเป็นเราต้องตีเป็นตะหลิวเท่านั้นอะ แล้วไอ้ที่ตีทิ้งอันนี้มันใช้ไม่ได้อะผมต้องรอ Chain Vest จากเออร์กอดอะ ต้องให้เออร์กอด drop Chain Vest มาให้อะแล้วก็ตีกระทะเป็นตะหลิวแล้วก็ทำบูมบอทแล้วก็ drop Chain Vest ดิ เนี่ยมีฟิเดลแล้วเนี่ย งำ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 อร่อย การเล่นอะไรการเล่นอะไร <laughs> ไม่ใช่การเล่นเซตอะไร งำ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 อร่อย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  งำงำอร่อยอร่อย เลงก้า3แล้วเซรีคนที่1เวนเหมือนจะต้องซื้อเซรีดักปะแต่คนนี้เขาก็ไม่ได้พยายามทำเซรี3นะซื้อไปตัวหนึ่งแล้วกันเอ้ยออกเซรีผมเลยไปแล้วช็อปเมื่อกี้นี่หว่าที่เหลือไม่มี4 บาท 3อะอย่างอร่อยภาษาเวียดนามยังไงครับไม่รู้จะรู้ได้ยังไง ไม่รู้โว้ยตืมเข้ามาเลงก้า Edge of Night เหรอ หลบไปแล้วนี่เรียบร้อยเลงก้าล้ม ว้าบอดอะไรอ่ะเลงก้าอ้า งำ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 อร่อย <laughs> เอ้ยมึง drop ของให้กูหน่อยสัตว์ ฮะโอกาส drop ของกี่เปอร์เซ็นต์ 33% ตังก็ได้ไอ้เหี้ย 50% ไม่เห็นได้เลยเออกอด ตาปิดไฟแบชชั่นบูเซอร์ ก็จริงๆถ้าอยากให้โชกาดถึกขึ้นก็แบชชั่นได้นะ เพราะยังไงผมอยากลงแบชชั่นอยู่เลยถ้าได้ Chain Vest จริงผมจะ drop โคบุโกะแล้วก็ลงอันนี้แล้วก็แปลงคนหนึ่งงำงำไม่ drop สักอย่างครับ <laughs> ไม่ใช่แม่งงำงำงำอย่างเดียวไม่ drop เลย drop เลยให้กูหน่อยก็ได้ drop เหี้ยอะไรสักอย่างหรือว่าเราถ้าดวงหน่อยก็ตีนี่เป็นแบบบูเซอร์หรือไม่ก็อย่างอื่นเงี้ยเหรอถ้าอาจจะใช้งานเลยไม่มันยังชนะอยู่อะไม่ต้องรีบ <laughs> น้องกินอิ่มแต่น้องไม่ตอบแทน น้องกินอย่างเดียวผมเจอบอร์ด Exotech นะครับ มา T43X ผมมาละ ผมมี CC จากเซจูผมมี CC จาก TH ไอ้นั้นผมตายไปแล้ววะโคบุโกะมันน่าได้ทำหาเลย เฮ้ยเซจูมันสตัน2รอบอ่ะ ปิ้ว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  โอเค เฮ้ยโอเค ท็อปโฟครับ Nitro ไม่ Roll ครับ Nitro ไม่ Roll ใครจะ Roll ก็ Roll NaKaMa ไม่ Roll Nitro ไม่ Roll let's go ครับกอดก็ไม่ drop นะครับ ปล่อยมันเถอะมันก็ top four แล้วไอ้ที่เป็นคุยนักหนาไอ้สัตว์ได้ top four ไม่ดีใจอีกต้องได้ของเยอะๆเวอร์ๆถึงจะเก่งอีกเฮ้ยเซนินจาเซนินจาโอเคเซนินจาตายเซนินจาตาย เลเน็กเลเน็กเลเน็กตายเลเน็กตาย เลเน็กตายเฮ้ย drop ละ drop ละแม่ง drop น้ำตา อ้าผมโดนดูด <laughs> อันนี้บอร์ดเหมือนอันนี้บอร์ดดีวินี่เออร์กอดใช่ไหมได้น้ำตาผมแปลงไอ้นี่ได้อะไดนาโม2 3ก็ได้แค่3ไดนาโมมีประโยชน์อะไรกับเรา ในนี้เขา2แล้วอะผมรอขึ้นเลเวล10นะครับผมขึ้นได้ผมว่าผมขึ้นได้ รอบหน้าดาบรวม หนีเซตหนีเซต เฮ้ยมันตามกูมาไอ้สัส <laughs> พี่ชาย โอเคมันโดดเอลิสก่อน เซตโดนยิงละเซตโดนยิงละไอ้เซตหนีมันนู่นละ เอ้ยเซตตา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 ย คุณจะตามผมมาทำไม ผมรัวมากผมน่าจะแพ้ปะ แรงไม่พอ โอเคเราจะเวล10แล้วจะเวล10แล้วจะเวล10แล้วบูมบอดบูมบอดขอตาบูมบอดหน่อยดิ แม่งไม่เห็นมีบูมบอดเลยวะผมหยิบไอ้นี่ไปตีทิ้งพร้อมกระทะปะถ้างั้นน่าจะต้องทำไดนาโม ผมจะทำไม่ใช่ไดนาโมผมจะทำไดนาโมนะครับแล้วตีทิ้งพร้อมกระทะไปเลยไม่ได้ใช้ละ Strategist เฮียหนักกว่าเดิมไม่ได้ใช้หนักกว่าเดิม โอ้โห เรียกโก2ดาวอันนี้ได้ stat อะไรอ่ะได้ต้านทานเวทใช่ไหม Exotech ผมชนะมาโดยตลอดใช่ไหม ต้องการเลน2อ่ะ การเลน2ช่วยผมได้อะ ผมย้ายของไปให้โคบุโกะได้ ไดนาโม
This is field research.
ตาไดนาโมเด้งออก รอบนี้ยังไม่ตายเนาะต่อให้แพ้ก็ตาม ได้อีกท่าหนึ่งครับเราสามารถ drop นิดลีเติมไดนาโม4ได้ โอเคชนะ ว้าว ผม drop นิดลี
The fun begins.
เล่นไดนาโม4ครับแล้วก็รอกาเลน2กาเลนผมเป็นอะไรนะอ๋อกาเลนเป็นบูมบอทของดาวที่กาเลนไอ้ดีวินี่ตายไปแล้วนะเหลือแวนการ์ดเวนแล้วก็เอ็กโซเทค7ออโรรา2นี่ผมบอกเลยหายนะ <laughs> ขอตัว CC โยนลงไปอะ มิดฟอร์จูน2
I always shoot first.
ฟอร์จูนใจแอนไป ผมเจอบอร์ดเซตก็ยืนงั้นแหละครับ ไม่ย้ายไม่อะไร สายแพ้หมด item อะ มา Nitro ไม่ Roll by NaKaMa คือโคโบโกะได้ cast เดียวเองเหรอวะเป็นไดนาโมทั้ง4มันบูเซอร์2อะ damage เบิ่มเบิ่มน้อง <laughs> อร่อยอร่อย Nitro ไม่ Roll ครับ Nitro ไม่ Roll ฮ่าอร่อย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 ครับออโรราฟาติกยังหรอมันแรงออโรราผมบอกแล้วว่าออโรราในบอร์ด Nitro เก่ง Nitro ไม่ Roll งำงำ อย่า nerf อย่า nerf Nitro แค่นั้น ขอแค่นี้ สบายปะครับ Nitro ไม่ห้าม Roll ก็คือจริงๆจริงๆ game plan ผมจะไปเล่นเซรีนะอุ้ยแต่ว่าผมเพิ่งเคยลองเล่น Urgot build เซรีว่ะเก่ง คนดูคือผมเล่น Urgot มาหลาย build มากเลยเว้ยแบบ build ตีกระจายก็มี build คีร้อยก็มี build บาบาบา ผมว่า build นี้เก่งสุด แต่ว่า build นี้จะเก่งก็ต่อเมื่อมี Boombot 2เพราะว่า Boombot 2มันจะยิง missile เพิ่มต่อความเสียหายที่เราทำได้ใช่ไหมแล้วบิวเนี้ยมันรัวคือมันรัวแบบโคตรรัวมันรัวจน missile Boombot ก็ยิงด้วย Urgot ก็ช่วยยิงด้วยอะไรเงี้ยส่วนไอ้บิวแรงอ่ะบิวแรงก็คือไม่ต้องมี Boombot อะไรเงี้ยเก่งมากครับไม่ drop ของเลย5 5 5 5 5 5 5 5 5อ๋อลืมค่าเฉลี่ย player TFT โทษครับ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  อย่าลืมนะครับค่าเฉลี่ย player TFT นะครับต้องเล่น Urgot ได้ของทุกรอบได้เงินทุกรอบนะครับแล้วก็ต้อง Urgot เวล8 2ดาวนะครับแล้วก็อะไรอีกดีลง Boombot สัก6เนาะแล้วเก่งไหมยังไม่เก่งอาจจะต้อง Urgot 3ดาวด้วยโอเค โอเคโอเคแล้วค่าเฉลี่ย player ก็มักจะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ มักจะเป็นอย่างนี้นะครับ Nitro ไม่ Roll ชื่อคลิปว่า Nitro ไม่ Roll แต่ Flex โคตรมัน โคตรมันเราได้คลิป Nitro ไม่ Roll สักที Nitro ไม่ Roll ส่วนตัวผมเล่นมาผมยังไม่เคยเล่นเวอร์ชันมิดฟอร์จูนนะ ผมเคยเล่นเวอร์ชันเซรีผมเคยเล่นเวอร์ชันเออร์กอด แล้วก็ ออโรราเนี่ยแหละผมเคยเล่นแค่3เวอร์ชัน ยังไม่เคยเล่นเวอร์ชัน มิดฟอร์จูนเป็นหลักแต่จริงๆเวอร์ชันมิดฟอร์จูนเป็นหลักสุดท้ายก็ต้องมีออโรราอยู่ดีป่ะส่วนตัวผมมองว่าก็น่าจะอย่างนั้นแล้วสุดท้ายคนแบกสุดแม่งก็คือออโรราออโรราแม่งแรงมากเลยนะ ถ้าคุณมี3ชิ้นให้เธอ แค่เดียวแบบบื้มบื้มแทบจะครึ่งหลอดทุกตัว มันเก่งจัดส่วนแทงข้างหน้าในโตที่เอามาเพิ่มใครก็ได้นะครับ ผมกล้าพูดเลยว่าใครก็ได้เซจูนี่ก็ดีครับเอามาซีซีโคบุโกะก็ได้ครับเออกอดก็ดี การเลนน่าจะเฉยๆผมว่าการเลนควรเป็น fighter ในโตมากกว่าไม่งั้น damage เราไม่พอที่เหลือเรา4 บาท 2 ดาวใครก็ได้มีแค่ริวน่าที่ไม่เหมาะกับบอร์ดนี้นะเพราะว่าเซจูนี่อย่างน้อยได้2 bastion จริงๆโชกัดก็หา bruiser ยากเนาะต้องไปเติม bruiser เองแต่มันก็ดีกว่ามันก็เก่งกว่าริโอน่าถ้าทำผมแบบคุณลงโชกัดตรงๆโดยที่ไม่มีอะไรเลยกับริโอน่าลงตรงๆไม่มีอะไรเลยผมให้โชกัดด้านความถึกนะไม่เอาด้านอรรถประโยชน์นะความถึกคือโชกัดมันถึกกว่าอยู่แล้วลองมาเล่นดูสำหรับ Nitro ไม่ Roll เงื่อนไขมีเงื่อนไขเดียวอะที่ผมเคยพูดไปในเฟซอะด่าน 2-1 คุณต้องเปิด Nitro ให้ได้อะอย่างรอบนี้เราเปิด 2-1 Nitro แล้วเราก็ไม่ทำอะไรเลยขึ้นเลเวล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 มีแค่ช่วงเลเวล8ผมเช็คบอร์ดผมไล่เช็คบอร์ดแล้วว่าคนจะเล่นเซรีประมาณ2คนรวมผมเป็น3อ่ะก็เนี่ยคนที่1คนที่2กันปะรวมผมเป็น3ผมเลยรีบ8แล้วรีบ roll ไม่งั้นผมไม่ได้เล่นเซรีแต่กลายเป็นว่าไม่เจอเซรีกูเจอเออก่อน ว่าหลังจากเจอกดดาวเดียวแล้วก็โชกา2ดาวผมไหลยาวเลยไหลแบบยาวๆมันดิ3ดาวไม่พอครับต้อง4ดาวจริงครับจริงครับที่1ไม่พอค้าเป็นเก่งไม่พออุ้ยโอ้ยค่าเฉลี่ยน้องๆเลยอ๋อ ค่าเฉลี่ย player TFT อยู่นี้มันโหดจังวะ ค่าเฉลี่ยอันสูงส่งในใจคุณ หนูๆครับ